ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คลิปวิดีโอนี้อาจให้แง่คิด และตระหนักถึงความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ผู้ที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ล้วนมีสาเหตุมาจากอุปฆาตกรรม อันเกิดจากปาณาติบาตกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต ชีวิตหลังความตาย สภาพของสัมภเวสี ทุกๆนาทีของการอยู่โดยไม่มีตัวตน เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ หาคนช่วยให้หลุดพ้นได้โดยยาก ต้องทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะครบอายุขัย แล้วจึงค่อยไปต่อตามวาระของกรรม นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และมนุษย์ การช่วยเหลือดวงวิญญาณ ให้พ้นจากบ่วงกรรม ของญาติธรรมของผม เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อตอนฝึกญาณแปด กับอาจารย์ของเธอเมื่อครั้งไปเมืองนรก แต่ผมไม่ได้รับอนุญาตให้นำเรื่องราวดังกล่าวมาเปิดเผย ทุกอย่างควรเป็นไปตามกฎแห่งกรรม การที่ญาติธรรมของผม ให้หญิงสาวที่มาขอความช่วยเหลือรักษาศีลแปด เป็นเรื่องของการทดสอบกำลังใจ และต้องการให้เธอมีส่วนร่วมในการช่วยสามี หากเธอไม่สามารถทำได้ตามเงื่อนไขที่บอกไป เรื่องทุกอย่างก็เป็นอันยุติ หลังจากนั้นแปดวันญาติธรรมของผมก็ได้รับโทรศัพท์ ว่าได้ทำการรักษาศีลครบถ้วนเป็นเวลาเจ็ดวันแล้ว สามวันแรกเธอได้รับเวทนาทางร่างกาย มีอาการปวดท้องและนอนไม่หลับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดูง่ายขึ้นสำหรับเธอ การรักษาศีลแปดยังคงต้องดำเนินต่อไป จนกว่าเรื่องทุกอย่างจะแล้วเสร็จ ญาติธรรมของผมนัดให้เธอไปพบที่วัดแห่งหนึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้น พร้อมทั้งเครื่องสังฆทานชุดใหญ่โดยห้ามขาดแม้แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลังจากวางสายญาติธรรมก็หันมาบอกผมว่า ให้อยู่แต่ในห้องนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับแต่นี้อย่าออกมา ส่วนเธอก็เข้าห้องพระไปตามลำพัง สิ้นเสียงสุนัขหอน ผมก็ได้ยินเสียงนกร้องดังแปลกๆ ก็เกิดลมพายุพัดอย่างรุนแรง กิ่งมะม่วงโน้มมาถูกับหลังคาบ้าน อาการเหมือนฝนจะตก ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นหน้าหนาวแล้ว ครู่ใหญ่ๆ เสียงลมก็สงบลง แต่ไฟในบ้านมีอาการกระพริบตลอดเวลา จนกระทั่งญาติธรรมของผมออกจากห้องพระ ทุกอย่างจึงกลับมาเป็นปกติ เธอเล่าให้ผมฟังว่า เธอขอบารมีพระ และขออนุญาตเทวดาเจ้าที่ช่วยเปิดทาง ให้ดวงวิญญาณสามีของข้าราชการสาวผู้นั้น เข้ามาภายในบ้าน เพื่อให้เธอทราบถึงความช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ จากนั้นเขาได้คุกเข่าก้มลงกราบญาติธรรมของผมสามครั้งก่อนจะหายตัวไป เช้าวันรุ่งขึ้นญาติธรรมของผมก็ได้เดินทางไปพบกับหญิงสาวข้าราชการคนดังกล่าวตามเวลาที่นัดหมายไว้ เธอไหว้ญาติธรรมของผมอย่างนอบน้อม และกล่าวคำขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ เมื่อญาติธรรมของผมทักว่าสามีของเธอรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม และตอนมีชีวิตอยู่ชอบสวมเสื้อผ้าสีนี้ใช่ไหมข้าราชการสาวประหลาดใจมาก เพราะเธอไม่เคยนำรูปถ่ายของอดีตสามีมาให้ญาติธรรมของผมได้ดูก่อน ถามว่าพี่รู้ได้อย่างไร ที่พี่บอกมานั่นแหละคือสามีของหนู แทนคำตอบด้วยรอยยิ้มและการชักชวนเข้าไปทำบุญในวัด พิธีการต่างๆแล้วเสร็จในเวลาเกือบสิบโมงข้าราชการสาวน้ำตาคลอเบ้าเมื่อรู้ถึงที่ไปของสามี พร้อมทั้งยกมือไหว้กราบขอบคุณอยู่ตลอดเวลา นับจากวันนั้นเป็นต้นมา เธอไม่พบอดีตสามีในยามค่ำคืนอีกเลย นับจากนั้นก็มีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นกับเธอ เมื่อจู่ๆก็มีคนรู้จักนำพระคำข้าวมาให้เธอ นี่เป็นการได้พระของหลวงพ่อฤาษีเป็นครั้งแรกในชีวิต และยังเป็นพระคำข้าวรุ่นหนึ่งซึ่งหาได้ยากในทุกวันนี้ เธอดีใจมากเหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอยังไม่รู้จักหลวงพ่อฤาษี เธอรีบนำพระไปใส่กรอบและเลี่ยมทอง แขวนพระห้อยคอไว้ตลอดเวลา ชีวิตหน้าที่การงานเริ่มดีขึ้น ได้รับการปรับเลื่อนขั้น ในตำแหน่งที่สูงขึ้น และในปีเดียวกันนั้น เธอก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของเธอ สถานะความเป็นอยู่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อตายายเสียชีวิตลง ปรากฏว่าเธอเป็นทายาทเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์รับมรดก ทรัพย์มรดกจำนวนมากมายตกเป็นของเธอ และเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นต่อจากนั้นอีก ในระยะเวลาไม่กี่เดือน ปู่กับย่าของเธอก็เสียชีวิตลงอีก ทั้งตระกูลนี้เหลือเธอเป็นทายาทเพียงผู้เดียว ทำให้เธอเป็นเจ้าของทรัพย์มรดกตั้งอยู่ในสองจังหวัดทางภาคเหนือติดต่อกัน จังหวัดหนึ่งเป็นส่วนของตากับยาย และอีกจังหวัดหนึ่งเป็นส่วนของปู่กับย่า และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อหน่วยงานราชการที่เธอสังกัดอยู่ มีหมายกำหนดการให้ข้าราชการเดินทางไปประชุมที่จังหวัดเพชรบุรี โดยรถตู้ของหน่วยงานในเช้ามืดวันหนึ่ง เมื่อขึ้นรถแล้วทุกคนในรถพากันหลับหมด มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อตื่นขึ้นและพบว่าคนขับรถพาขับหลงเข้ามาในจังหวัดอุทัยธานี รู้สึกตัวอีกที รถก็มาจอดอยู่หน้าวิหารแก้วร้อยเมตรแล้ว ทั้งนี้ทั้งผู้โดยสารและคนขับในรถทั้งหมดไม่เคยมีใครเคยมาวัดท่าซุงมาก่อน เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความงงงวยให้กับทุกคนในรถ แต่สำหรับข้าราชการสาวผู้นี้เธอกลับรู้สึกปิติเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเธอมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะได้มากราบพระศพของหลวงพ่อ บัดนี้ความตั้งใจนั้นก็สำเร็จเป็นจริงแล้ว บารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั้น ยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ เพียงตั้งจิตอธิษฐานทุกอย่างก็สำเร็จตามที่มุ่งหมาย พระคุณของหลวงพ่อและท่านแม่จามเทวีนั้น เธอจะไม่มีวันลืม ความทุกข์ยากตลอดระยะเวลา สิบหก ปีนั้น บัดนี้ได้อันตรธานหายไปหมดสิ้นแล้ว เธอตั้งใจและมีความปรารถนาว่า ในอนาคตเมื่อลูกสาวเรียนจบการศึกษาเป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้ว เธอจะ early ออกจากชีวิตราชการ ไปใช้ชีวิตบั้นปลายกับลูกสาว โดยการเปิดคลินิกเล็กๆช่วยรักษาผู้ยากไร้ในจังหวัดบ้านเกิดของเธอเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ ขออนุโมทนาสำหรับการกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณที่ช่วยกันสืบทอดพระศาสนาให้ยืนนาน ขอให้ถึงพระนิพพานทุกท่านเทอญ สวัสดีครับ